Closed doors, I'm a fool for your love.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ ก็มาต่อกันที่ อี พี สองกันเลยที่เราจะมาปั้น ไอ ดี มิตรภาพที่เราได้มาจากเพื่อนกันนะครับผม ก็ความคืบหน้าในตอนนี้นะผมก็มีทางด้าน เฟรุนจากโคลาโบเดือนที่แล้วนะครับผม ก็สาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลากว่าสองเดือนนะครับผมเนื่องจากว่าผมนั้นก็ไปเล่นทางด้านเกมอื่นมาแล้วก็ติดเรื่องการเรียนด้วยนะครับผมช่วงนี้ ขึ้นประเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูเลยสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยข้างในมีตัวข้างในมีตัวเฮ้ยเข้าหัวเอาดิเอาดิมาดิมาดิ เฮ้ยสวย คลิปหาอะไรเนี่ยคุณไม่คลิปอะไรนั่นเจอไม่ใช่หรอ มามามาเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่านะครับผมโอ้โหนอกเรื่องไปเลยเยอะเลยมาตอนนี้นะครับก็ผมก็ทำทางด้านตัวนี้นะเป็น พีร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ตัวนี้ พีร้อยเหมือนกัน อ่าแต่ตัวนี้นะมันแค่เก้าสิบหกนะผมเลยตีไปแค่ อ่าผมตีไปเลยเอ้พีร้อยนะนั่งค่าไอดีแค่สี่ตัว เดี๋ยวผมหามาใส่ทีหลังนะครับ ผมจะบอกนะครับก็คืออ่ามากดตรงนี้นะแล้วก็ผมจะบอกว่าเราสามารถได้รับจากได้ด่านไหนบ้างนะตอนนี้ อ่าสิบสองด่านบอสอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ ก็มาด่านยี่สิบสี่นะด่านบอสอันนี้เราก็จะได้ทางด้านตัวนี้นะ ก็คือตัวที่ผมเปิดให้ดูตะกี้นี้เลย แล้วก็มาทางด้านด่านสามสิบหก อ่าตัวนี้นะครับผมผมเดี๋ยวผมหามานะ ตอนนี้เราได้แค่สองตัวพอแล้วก็อีกด่านนะครับก็ด่านนี้เลยนะครับ นี่เลย โอเคนะครับด่านสี่สิบแปดเนาะ ด่านนี้เหมือนกันนะครับทุกคนด่านหกสิบนะก็จะได้เป็นตัวอีกตัวหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้ ผมก็มีแผนนะครับว่าจะปั้นทางด้านตัวอัศวินนะครับเป็นทางด้าน hyper นะครับตอนนี้ ก็ตัวนี้นะผมจะปั้นเป็นตัวแรกก่อนเลย hyper นะตัวนี้ อ่าตัวนี้ตัวนี้อ่าโอเคครับผม ตอนนี้นะผมขาดอยู่แค่ ไม่กี่ตัวนะผมทำเสร็จไปแล้วสองตัวนะผมไม่ได้อ่านไว้ตอนนั้น อ่านี่ผมเล่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับทุกคน อ่าผมมีเท่าไหร่ผมก็ยัดลงไปนะครับขอย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันนะ กบพวกกบแดงก็เอาไม่ยัดด้วยกันได้นะแต่ผมคิดว่าผมดองไว้ดีกว่า โอเคครับผม ในคลิปอาจเห็นเป็นแหลกๆนะแต่เล่นจริงๆมันไม่แหลกขนาดนี้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับผมก็ขาดตัวจุติอยู่แค่สองตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือไปทางด้านอ่าผู้จัดการนะ แล้วก็คาร่านะครับตอนนี้ ก็เราลองไปดูในอ่า stage จุติกันก่อนนะครับ ว่ามันมีไหมตอนนี้ โอเค เหมือนจะไม่มีนะครับผมก็คือ อ่าทางด้านตัวเนี้ยใครใครที่แบบว่าจะเข้ามาดูก็ได้นะ ก็คือเข้ามาดูที่กำหนดการนะ คือตอนนี้นะครับผมคือมันจะเข้ามาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะ โอเค แล้วก็อีกตัวก็คือเข้ามาตอนบ่ายสองนะ ก็ในตอนนี้นะครับผมผมก็จะทำการไปเคลียร์ stage อันนี้กันก่อน อ่า stage รายวันนะ แบบว่ายังไงอะเคลียร์ part นะ ผมยังไม่ได้เคลียร์ part รายวันเลย ก็เล่นอ่า stage พิเศษไปก่อน แล้วก็เหมือนเป็นการแบบว่าฟาร์มขนนกด้วยนะ ขนนกผมน้อยเลย ด่านที่สองนะครับ ไปครับผม let's go ภาพคูณสองมา ก็นะครับ ณ ตอนนี้ผมก็มีเอ่อขนนกอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม แล้วก็มีเอ่อรูบี้อยู่ สองร้อยหก รูบี้นะ ผมคิดว่าผมจะเอาไปเดิมพันนะครับ กับตู้เกียร์นะครับผม ตอนนี้ ก็มีเกียร์นี้เข้ามานะ เกียร์ทางด้านอ่า มิกุนะ ผมคิดว่าผมยังไม่ค่อยถูกใจกับเกียร์ชิ้นนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ผมคิดว่าผมยังไงผมก็ต้องสุ่มนะครับผมตอนนี้ มาตอนนี้ผมก็เลือกตู้นะว่าผมจะสุ่มตู้ไหนดี อ่าผมคิดไว้ว่านะอ่าผมจะสุ่มตู้ไม่ buff หรือตู้ buff ดี อ่ะแล้วก็จัดไปเลยสามทีการันตี สามที ไม่ดี หกทีเจ็ดทีมา อ๋อก็คือผมไม่สุ่มตู้ buff นะแล้วก็ให้ออกเข้าใหม่สุ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง มาครับผมประเดิมกันเลย สามสองหนึ่ง มาครับผม โอ้โหเกลือนาฬิกาเฮ้ยเกียร์นาฬิกาว่างั้นอ่ะ คู่มันออกแบบนี้มันไม่ออกเกียร์แบบว่าเจ็ดดาวแปดดาวมาให้เลย อ่ะเรียบร้อยผมโดนไป สองร้อยรูบี้โอ้โหโคตรช้ำใจอ่ะนะครับตอนนี้เอ่อ ทางด้าน จี พี ผมเจ็ดสิบสี่นะโอ้โห ช้ำใจจัด อ่าเจ็บจี๊ดว่ะ เฮ้ย ก็ผมมาดูทางด้านเฟรุนก่อน ทางด้านตัวเฟรุนผมนะผมคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี นะครับตอนนี้ ผมคิดในใจนะว่า ตัวมันดีหรือเปล่านะครับตอนนี้ ก็มาเข้าห้องทดลองกันดีกว่านะครับผมผมก็ถ้าทุกคนนะครับขาดขนนกก็มาตรงนี้ได้เลย มา อันนี้ผมรีก่อนคริสตัลนะผมรีหากบฟ้านะตอนนี้ อัปเกรดไป อันนี้นะครับผู้เล่นใหม่ต้องอัพตลอดนะห้องผลิตวัตถุดิบเนี่ยเพราะว่า ช่วงแบบว่าจะทำเก้าดาวนี่คือโคตรจะมีประโยชน์เลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะผมมาเข้าใน พี วี พี นะเรามาเช็คทางด้านอ่าคนญี่ปุ่นคนนี้กันโอ้โหดูทีมครับเขามาตีผม เขาไม่ดูเขาเขาไม่เขาเล่นเป็นปะเนี่ยเขามาตีผมอ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นซ้ำดู มาดูทางด้านฝั่งนี้กันครับผมโอ้โหเจอที่ผมไปตัวปล่อยตัววิ่งโคตรเร็วอ่ะเออ โหโดนพัดมาเอ๊ะเอาไงทีมผมอ่ะจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยเอาเอาเฟรุนกลางโล่เอาดีเอาดี มามา มาเอาดีเอาดี มามา เจอเจออัศวินผมไปเป็นไงเป็นไง ร้อยเรียบร้อยรี skill ไปรี skill เรียบร้อยครับผม มาต่อกันอีกสักเกมดีกว่านะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาเจอทางด้านเลเวลอัลต้าสิบสี่ประเทศไทยนะ เฮ้ย โหทางด้านฟรีเลนของเขานะครับมีเกียร์โดนหนึ่งชิ้นนะ ไงเดี๋ยววะ เราเราเราจะใส่เอาเลยปะเดี๋ยวไปดูตัวอื่นก่อนว่าเขามีเกียร์หรือเปล่า เฮ้ยไม่มีเกียร์ว่ะ เฮ้ยไม่มีเกียร์ว่ะ เอาดีว่ะเอาดีไม่มีเกียร์ว่ะน่ากลัวจังอะ มีเกียร์ตัวเดียวเอง ไอเราก็ไม่หวั่นนะดิไปกันเลย ต่อกันเลยนะครับทางด้านผมจะยัดเยียดเขาได้หรือเปล่า มาปล่อยตัวไปก่อนเลย เปิดออโต้เลยนะครับ อุ้ยอึดจังอะเฮ้ยขนาดว่าไม่มีเกียร์นะเนี่ย ไอ้จระเข้ชาละวันอะไอ้ชาละวันนั้นแม่งอึดจังวะ เฮ้ย เอ้ยผมว่าไม่ใช่ว่ะมันมันมันอึดเกินไปอะ ไปครับผมปล่อยรัวๆเลยตอนนี้ ฟรีเลนครับฟรีเลนกลางแล้วยิงไป เอาไงโดนทางด้าน เอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเฟรุนเนาะเออ ฟรีเลนอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ฟรีเลนได้ตายไปแล้ว เรียบร้อยครับผมผมก็ทางด้านยัดเยียดเลเวลอัลต้าสิบสี่เป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เคลียร์ทางด้าน part รายวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ เก็บกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เหรียญอันนี้มานะครับผมสองหมื่นเลยนะ โอเค ถือว่าดีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็คือว่า ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับผม ผมก็จะทำการอ่าอ่าตัวจุติมานะที่ผมบอกว่าผมจะหาตอนเที่ยงอ่ะเออ มา ตอนนี้นะครับผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอตัวไปเล่นสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มา ผมก็จะทำการเปิดออโต้ไว้ห้าสิบตากันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ โอเคไปเลยครับ ภาพคูณสองมามา ผมเอาแค่นี้พอ เล่นแค่นี้พอนะครับ ตอนนี้ มาดูกันตอนนี้เราได้มาทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ตอนนี้ ผสมกันเลย เลสเกอร์ ผสมคาร่า โห ผมเล่นไปตั้งนาน ผมได้แค่ตัวเดียวอะ อะไรอะ เออ ได้มาแค่ตัวเดียวเองโห คือช้ำใจจัดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาแค่ตัวเดียวเอง ไม่ดิ เราได้มาสองตัวนะครับ ตอนนี้ โห ผมคิดว่าจะเอากบแดงยัดใส่เลยปะ ไม่ดีกว่านะครับ ตอนนี้ โอเค ไป ผมจะเล่นอีกตาดีกว่า เฮ้ย ช้ำใจจัด มาต่อกันอีกสัก ห้าสิบปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ เอาสักยี่สิบพอแล้วกัน ไป จัดไปเลย ภาพคูณสองมาอีกรอบ มา จบแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ ยี่สิบตา หุย เราได้คาร่ามาด้วย เออ ไป เราไปดูกัน เราจะได้สักกี่ตัวกันไปเลย โอเค มา ได้เวลาผสมกันละนะครับผม อุ้ย ตอนนี้นะผมได้มาสี่ตัว โอเค ครบพอดีนะครับ ตอนนี้ ไปเลย ผสมเพิ่มระดับ ไป โอเคนะครับ เราได้ทางด้าน P มาแล้วนะครับ หกนะครับ โอ้โห ก็นะตอนนี้เราก็แค่ขาดอีกแค่ตัวเดียวก็คือผู้จัดการนั่นเองนะครับผมโอเค ก็คืออ่าเวลาบ่ายสองนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงเที่ยงจะบ่ายนะตอนนี้เที่ยงจะบ่ายโอเค ผมก็ไว้เจอกันช่วงบ่ายสองกันแล้วกันนะครับผม ชิบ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 ก็ณตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะ อ่ะเราขาดผู้จัดการแล้วก็ไปเล่นกันเลยนะครับผมตอนนี้ มาดูกันนะครับว่าเข้าหรือยัง โอเค ตัวมาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับเล่นโหมดง่ายนะครับ ผมขนนกผมขาดแคลนจังอะผมมีอยู่แค่สองร้อยสี่สิบหกเองเล่นไม่ได้แค่สองผมผมเล่นไม่ได้แค่ยี่สิบสี่ครั้งอะเออ ก็จัดไป ก็ณตอนนี้นะครับผมก็เล่นไปแล้วนะ พอดีเครื่องอัดมันอันนี้ไปหน่อยผมได้มาแค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ ตะกี้นี้เครื่องอัดมันหยุดไปกระทันหันนะครับผมเนื่องจากแบตผมต่ำเกินนะ โอเคก็เลยคิดว่าได้มาแค่ตัวเดียวเนี่ยยี่สิบตาโอเค โหแล้วตอนนี้ดู ทางด้านขนนกผมมีแค่หก อ่า ตอนนี้ก็ให้ทุกคนนะครับมาเข้าห้องทดลองเรโอนาร์ดกันเลย มาที่ห้องทดลองรับก็ทุกคนนะครับก็สามารถมาเอา ขนนกตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ คือคำว่าเพชรนะครับผมเนี่ยก็จะมี ขนนกให้เราสุ่มนะตอนนี้ผมมีเอ่อ เหรียญเขาเรียกว่าเหรียญคริสตัลนะผมมีอยู่หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นเอ๊ะหนึ่งหมื่นสี่เอ๊ะหนึ่งแสนสี่หมื่นดีเออนะครับตอนนี้ โอเคผมก็จะทำการรีหนึ่งรอบนะครับผม รอบนี้นะครับใช้ หนึ่งพัน คริสตัลเลย โอ้โหเราจะแค่ทำไมครับเรามีตั้งแสนสี่กว่านะ โอเคสุ่มเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ แต่มาสิบสองอันโอเคโอเค ได้อยู่นะครับได้อยู่แต่อย่าอย่าได้อันที่ห้าไม่เอาไม่เอา ไม่เหมือนก็มันก็ไม่มีไอ้ห้าขนนกนี่หว่าเออลืมดู โอเค มาดูกันช็อตนี้โอเค มาสามครั้งเลยมาสามครั้งถ้าถ้ามันออกจริงๆนะคือมันเวอร์จัดนะครับตอนนี้โอเคสามครั้งมา ออกหรือเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ออกจริงด้วยไง โหคุ้มจัดนะขนนกตอนนี้มันไม่ออกพวกอันนี้ให้เลยโอเคดีดีดีเราต้องใช้ขนนกพอดีนะครับ ก็มันจะมีอีกหนึ่งนะครับก็คือกล่องกล่องข้อความนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมันจะมันอยู่ช่องไอ้ข้อของขวัญเนี่ยนะทุกคนก็คืออันเนี้ยไอ้กล่องม่วงๆเนี่ยโฆษณานะครับให้เราดูไปเลย นะครับผมแล้วก็คือมันมีโอกาสที่จะได้ขนนกเหมือนกันนะครับโอ้โหแล้วดู มันได้คริสตัลอ่ะเออ ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ตอนนี้ผมก็มีขนนกอยู่สองร้อยสี่สิบแปดขนนกนะ โอเคเราก็ไปต่อกันที่ตู้กันเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไป ก็ตอนนี้นะครับผมผมก็แบบ ลืมอัดหน้าจอนะครับตอนนี้คือผมสามารถแบบว่าคือผมทำอ่าอัศวินเป็นขั้นไฮเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ภารกิจใน อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะครับผม โอเค เหนื่อยจัดนะครับก็คือคลิปนี้ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะ ตั้งแต่กี่โมงวะ เออตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับคือ คือนานอยู่นะนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ก็อย่าลืมฝากติดตามและกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ ไปกันครับผม